တွေ့ဝိုင်းလားအဲ့ဖနာတိန်းနာဟိုဖနာပြန်စီးလို့ရတာဟိုဘက်ထဲမှာလာတိန်းနာဒီဘက်ထဲမှာ
ฝานะครับผมก็สภาพก็จะไม่ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ปิดให้ อืมช่างน้อยครับ อืมสวัสดีครับ ครับผมเออช่างน้อยครับช่างน้อยก็มาครับผม ช่างน้อยครับผม ฝานะครับผมก็สภาพก็จะไม่ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ปิดให้ เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะครับ ลองมาใส่ดูนะครับผมสิบสองโวลต์เต็มนะครับผม สิบสองโวลต์เต็มนะครับ
ဒီဖနာတန်ရမတွေ့ဘူးလားလိုက်ချအောင်ခွေးသွားတာဟိုဘက်ထဲမှာလိုက်ကြည့်တေချာကြည့်အဲ့ဟိုဘက်ထဲ
没得，你来莫要那就那，那莫哎的那哎呦搞嘛。没得，你来莫要那就那，那莫哎的那哎呦搞嘛。
ไฟนะครับผม นี่นะครับผมรถ มอเตอร์ไซค์ตามไม่ติดนะครับผม จะลองใส่ดูนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
တွေ့ဝိုင်းလားအဲ့ဖနာတိန်းနာဟိုဖနာပြန်စီးလို့ရတာဟိုဘက်ထဲမှာလာတိန်းနာဒီဘက်ထဲမှာ
โอ้ได้ครับได้ครับไฟก็ยังไม่แห้งครับ ครับ ผม
七个七个包嘛，我摆个。
อืมอืม เออช่างน้อยครับ อืมสวัสดีครับ
记得把我来了。
ครับ เยี่ยมเยี่ยมครับผมได้ครับผม <laughs> ได้แล้วครับผมซ่อมแบตประสบความสำเร็จนะครับผม วันนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบอืมช่างน้อยครับ อืมสวัสดีครับ
我给大个地方。
ဆိုင်ကနှစ်ထောင်နဲ့ငါးရာ
อ่าช่างน้อยครับช่างน้อยครับ
ဒီဘက်လာ မီး တို့ဝယ်တော့ကမှဒါကိုးသောင်းကျော်ရှစ်သောင်းကျော်ဟုတ်
กาวยังไม่แห้งครับผมใส่กาวไปนะครับผม
ခေါ် လေလာလာခေါ်လေလာ
ใส่กาว
အမြတ်ခင်ပုတ်တယ်
七个七个宝嘛，我白个。他那点就我们吃了都是这个。
ขอบคุณมากเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมอ่าช่างน้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีดิ <laughs> คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะ ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์นะครับผม ครับ สวัสดีครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใส่แบกก่อนลูก
အမြတ်ခင်ပုတ်တယ်
ครับ ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวพ่อใส่แบกตอนนี้ก็ใช้ไม้อุดน้ำกันแล้วนะครับผมไม้ไม้อุดนะครับผมเอาไม้อุดแทนนะครับผม แล้วก็จะปิดฝานะครับ อันนี้ปิด
ไม่ไหวလားအဲ့ဖနာတိန်းနာကိုဖနာပြန်စီးလို့ရတာဟိုဘက်ထဲမှာလာတိန်းနာဒီဘက်ထဲမှာ
ไว้นะครับผม นี่นะครับผมรถ มอเตอร์ไซค์ตามไม่ติดนะครับผม จะลองใส่ดูนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับผม ลองสตาร์ทดูครับ
哎，你看，你看这里阿多罗嘛。
น้องหลอดซื้อมานานแล้วครับผมแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมอันนี้ขึ้นสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์นะครับผม
我的我我的，这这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 该是我拿刚刚没找到了，我妈的，干嘛？
ครับ ไปนะครับผม นี่นะครับผมรถ มอเตอร์ไซค์ตามไม่ติดนะครับผม จะลองใส่ดูนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซี ที เอ อยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะ ครับ ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวพอใส่แบต ซี ที เอ อยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบห้านะน่าจะใช้ได้ครับผม แต่สิบสองจุดแปดนะ สิบสองจุดแปดนะครับผมไฟก็ยังไม่แห้งครับ <laughs> ครับ อืมช่างน้อยครับ อืมสวัสดีครับ ครับผมเออช่างน้อยครับช่างน้อยก็มาครับผม ช่างน้อยครับผม ฝานะครับผม ปิดฝานะครับ
我觉得个这姑娘，这姑娘啥的。
อันนี้ห้าร้อยห้าร้อยห้าครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม เยี่ยมเยี่ยมครับผมได้ครับผม <laughs> ได้นะครับผมซ่อมแบตประสบความสำเร็จนะครับผม วันนี้ได้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบไปก็ยังไม่แห้งครับ <laughs> ครับ ครับ อ่าลองสตาร์ทดูนะ อันนี้ห้าร้อยห้าร้อยห้าครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ก่อนนะจ๊ะ ครับ ครับตอนนี้ก็ใช้ไม้อุดน้ำกันแล้วนะครับผมไม้ไม้อุดนะครับผมเอาไม้อุดแทนนะครับผม แล้วก็จะปิดฝานะครับ อันนี้ปิดคุณมากเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม อ่าช่างน้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีดิ <laughs> คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะ อืมอืม ครับผมเออช่างน้อยครับช่างน้อยก็มาครับผม ช่างน้อยครับผม
มาซ้ำไหม ตายทำไมตาย
ปิดฝาครับปิดไปก็ยังไม่แห้งครับ <laughs> ครับ นะครับผม อันนี้สิบสองโวลต์ครับสิบสองโวลต์เต็มนะครับผมสิบสองโวลต์